โอเคครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปาล์มมี่ นะจ๊ะแล้ววันนี้ครับผมกลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะออบบี้กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้จะพูดเร็วหน่อยนะผมซึ่งต้องบอกว่าเน็ตที่บ้านเสียนะผมเออแล้วช่างก็ไม่มาแล้วทีเว้ยแล้วเสียมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วผมแล้วพี่ต้องใช้เน็ตมือถือในการลงคลิปอาจจะมีการ delay นะผม delay ไปหน่อยหรือว่าอาจจะลงไม่ไม่ตรงอย่างเงี้ยก็ขออภัยด้วยจริงๆจูราสสิกเนี่ยต้องลงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็ไม่ได้ลงนะผมพี่ก็เลยไม่ได้ทำคลิปไงก็เลยมาทำวันนี้ส่วนอาไคจูก็ว่าจะลงวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงครับผมเลื่อนไปหมดเลยอะไรของเขาก็ไม่รู้เออโอเคครับผมทุกคนได้บ่นก่อนยามเช้าวันนี้ครับผมมีบอสนะครับผม alert เข้ามานะครับผมเป็นบอส ปลาฉลามว่ะ อ้าวบอสเมกาโลดอนนั่นเองนะฮะผมว้าวนี่เลยครับผมถ้าเราตีเราจะได้อนุสาวรีย์ทองของมันด้วย อ่าวันนี้ต้องหวดแล้วครับผมถ้าตีในช่วงที่หลอดยังไม่เต็มอ่ะเราจะได้นะแต่ถ้ามันเต็มไปแล้วแล้วเรามาตีทีหลังมันจะไม่ได้เนาะ โอเคมันเป็น ไดโนอ่ามันเป็นธาตุน้ำใช่ไหม เราต้องเอาธาตุหน่อยไปตบครับผม มีคนบอกว่าอะไรนะน้ำก็คือน้ำตื้นใช่ไหมแล้วก็หอยเนี่ยคือพวกปะการังแล้วก็ไอ้สีม่วงคือน้ำลึกนะผมในแถบแบบ อะไรวะโขดหินเขาข้างล่างใช่ไหม <laughs> เออไม่รู้เรียกยังไงครับผมน่าจะประมาณนี้เนาะ เอานี่แหละไปไปครับผม โอ้วันนี้ delay ด้วยเน็ต delay ด้วยเห็นไหมพอใช้เน็ตตัวเองเล่นแล้วมันแบบมันช้าไงบางคนบอกมีปัญหาเข้าเกมไม่ได้ถ้าเน็ตเราช้ามากๆเนี่ยจบเลยนะของพี่นี่สิบเมกเลยนะ สิบเมกนะเน็ตในมือถือยังถือว่าช้าเลยกับสำหรับเกมนี้ครับผม มาเดี๋ยวเรามาโฟกัสกับการตีบอสก่อนครับผมเฮ้ยปามี่มันเป็นบอสนะเว้ย <laughs> จะมาตีไปบ่นไปแบบนี้ไม่ได้นะ เอาครับผมด้วยบอสนะค่าพลังก็สามพันสองอยู่นะผมแล้วก็มันโดน drop damage เนื่องจากแพ้ธาตุเรานะผมเหลือร้อยหน่อยๆก็ มันตีเราไม่เข้าหรอกครับผมช่วงแรกก็ชาร์จไปก่อน เดี๋ยวพี่จะตีเหมือนเดิมครับผมตีถึงเลเวลสิบพอนะผมไม่ไม่ใช่อะไรถ้าตีถึง เยอะๆไปเนี่ยมันก็ต้องเป็นแบบเอาลงมาแทงแล้วก็ชาร์จตีชาร์จตีเท่านั้นครับผมมันดูน่าเบื่อนะมันก็จะมีอยู่ที่พี่เคยตีบอสเมื่อก่อนพี่ก็ทำแบบนั้นแหละจะตีถึงเลเวลยี่สิบสามสิบก็ทำได้นะผมรอมันลงมาอือ อาจารย์ เปิดแล้วเหรอบอสเปิดแล้วเหรอบอส เปิดก่อนโดนสิใครเปิดก่อนโดนครับผม ไปนอนซะบอสล่างแรก เปิบ <laughs> โอเค ร่างที่สองครับผม โคลอสซัสนะจริงๆมันชื่อโคลอสซัสนะครับผมแต่ว่าหน้าตามันก็คือไอ้ไอ้บอสเมกาโลดอนนั่นแหละไอ้เมกาโลดอนครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไปเอ้ย เข้าไหมเอ้ยอีกนิดเดียว เนี่ยถึงว่าอย่าอย่าเพิ่งบ่นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอดูแววบอสแต่บอสมันไม่ได้ตียากอะไรนะผมก็แค่จำแต้มไม่ได้อืมันเหลือสอง เดี๋ยวต้อง <laughs> แต่นั่นแหละแค่จำแต้มไม่ได้พอบ่นมันก็จำไม่ได้ครับผมมันเหลือสอง เออมันเหลือสอง โอ้โหเอามากันพอดีเลย นึกว่ามันจะกันแค่หนึ่งเลยเนี่ย คือไม่อยากเสียแต้มเยอะก็อย่างเงี้ยแหละ ควรจะเสียแต่โอ้โหแล้วดูมันกันหมดแบบนี้ อะไรครับเนี่ย โอ้โหกันหนึ่งมันจะเก็บ โอ้เก็บเอาท่าไม่ตายเดี๋ยวเริ่มเลยเหรอบอส วิวสองเองนะ โอ้โหตีหก ตีแบบ โอ้โหตีแบบชอบช้ำใจมากครับผมโอเคเหลือหนึ่งใช่ไหมรอบนี้ไม่มีพลาดเดี๋ยวเผื่อเลยเผื่อให้เลย ก่อนหน้านี้คิดว่ามันจะแบบไม่กันไง อืมนั่นแหละไปนอน บอสเนี่ยต้องบอกก่อนว่าร่างที่สามครับผม ต้องบอกก่อนว่ามันมีในส่วนของต่างจากพวกแบบ เอ ไอ ปกติคือพอมันถึงเลเวล ไม่รู้อันนี้คิดไปเองหรือเปล่านะพอมันถึงเลเวลห้าเลเวลสิบเนี่ยมันจะเปลี่ยน step ไปเรื่อยๆเว้ย เออมันจะมีแบบร่างตอนที่มันเปลี่ยน step แหละ โอ้ยหกหมดเลยอ่ะแบบ โอ้โหไม่เข้าหรอกบอส ไม่เข้าหรอกบอสนอนนะ นอนก่อนนะร่างนี้ร่างสามไปนอนก่อนนะ หมดแบบนี้ก็ไปดีครับผม หมดแบบนี้ก็ไปนอนเซ แบบนี้เจอเต่าชนไปไงอ่ะเจอเต่าขนองชนไปเด้เฮ้ยเด้งอีกแล้วเด้งอีกแล้วร่างที่สี่ครับผม เอาอีกแล้วเก็บอีกแล้วเก็บอีกแล้วเก็บอย่างนี้ไม่รู้มันจะจัดทำให้ตายเปล่า โอ้สองครับผมโอเคหก ทุกคนสังเกตนะเดี๋ยว step มันจะเปลี่ยนไปแล้วแต่แล้วแต่อารมณ์ด้วยมั้งไม่รู้แล้วแต่ร่างหรือแล้วแต่อารมณ์โอ้โห จุกจุกนิดหน่อย พี่เลยชอบจริงๆนะถ้าเกิดว่าแบบให้มันแบบหมดแต้มแบบเนี้ย เออถ้ามันหมดแต้มแบบเนี้ยแล้วพี่จัดได้เลยครับผมมันจะได้ไม่มีอะไรค้างคาไง ใช่ไหม ปั๊บก็ว่า <laughs> ถูกใจครับผมเจอชน <laughs> ลางที่ห้าแล้วครับผม คืออันเนี้ยพี่เอาแบบตัวชนะธาตุที่แบบตัวที่โหดที่สุดในบ้านพี่มาเลยเนาะชนะธาตุบอสนั่นแหละ มันจะได้แบบเนี่ยมาขึ้นแบบเร็วๆหน่อยขึ้นล่างเร็วๆหน่อยครับผมตีรอบหนึ่งโอ้โหสอง เหมือนเดิมครับผม step ยังคงเดิมอยู่เลยอะชาร์จสองกันสอง หรือว่าต้องเลยล่างห้าไปอือหือ ไม่ละไม่ละเปลี่ยน step แล้วอย่างเงี้ยเปลี่ยน step แล้ว โอ้โห กันสามครับผมนี่ไงไม่ใช่ชาร์จสองกันสองแล้วมันชาร์จท่าไม่ตายมาแล้วครับผม บินโอ้ยบินมาเลยโอ้โหมาแล้วครับผมตามไม่ตายบอสไอเบียกันแล้วนโอ้ยโหมันโคตรเร็วเลยว้าว เอ้ยเอ้ยเอ้าโอ้ยโอ้มากัดเต่าบินเลยโอ้โหไม่เป็นไรลูกพ่อ มาผมทุกคน นี่เจอเจอนี่ damage ดู damage พี่เน้นๆไอ้หนู บอสจับล่างไปนอนก่อนนะ แต่ว่าเลือดเรามันน้อยหน่อยครับผม ช่วงแรกๆบอสจะไม่ตีนะ นี่นี่เพราะมันได้นอนไปแล้วมันจะไม่ตีครับผมคิดว่านะ ดู step เอาครับผมล่างที่หกนะ สังเกต step บอสเอานะโอ้ยโอ้ยตีหนึ่ง มันจะเก็บเจ็ดอีกแล้วใช่ไหมดูท่าทางมันจะเก็บเจ็ดอีกแล้วใช่ไหมมันตีแค่หนึ่งเหลือสามเนี่ย ไปผสมกันรอบหน้าก็เป็นเจ็ด อืมแต่ก็มีส่วน รอบแรกๆมันอาจจะไม่กัน มันก็มีส่วนของมันอยู่ครับผม โอ้ยนั่นไงเห็นไหมมันไม่กันครับผมมันเล่นไปชาร์จหมดเลย โอเคดีนะกันห้า ดีนะกันห้าครับผม มามาโดนซะหน่อยบอส ตีหมดแล้วแบบนี้ก็โดนเข้าไปสิโดนยัดเข้าไปก่อนปึ๊บ เฮ้ย เอามันเหลือหนึ่งโอ้ ไอ้ปามี่เอาอีกแล้วลืมอีกแล้วครับผม อะไรครับเนี่ยโอ้โหลืมเฉยครับผม ว้า โอ้ยตอด นี่ไงกลับล่างไปดิ ลืมได้ไงวะนี่เลยถึงว่าไม่อยากจะบ่นตีไปบ่นไป <laughs> ล่างที่เจ็ดครับผม บ่นไปบ่นมาลืมเฉยเอ้า เอารอบนี้โอ้โหรอบนี้มีเจ็ดตีสองอะไรของเขาเนี่ย เดี๋ยวพี่จะกันรอบอสไปแล้วกันนะเพราะว่ามันมีแต้มเยอะนะครับผมยังไงตีไปเผื่อมันกันเยอะเราก็เสียศูนย์อยู่ดีครับผมโอ้โหกันสอง ว้าวเห็นไหมมีเจ็ดถ้าไม่กันนี้เรียบร้อยเลยนะ ฮะ อะไรวะบอสไม่เจ็ดตีสามคืออะไรก่อนวะ โอ้บอสเรากันเยอะแล้วบอสเอาว่ะ เฮ้ยอะไรของบอสวะเนี่ยเจ็ดอ่ะเจ็ดรอบนี้เจ็ดตีตีมา มันจะตายป่าวะ ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกมันไม่ตีหมดไงไม่ไหวแล้วครับผม ไม่ไหวแล้วเว้ยชอบชอบชาร์จชอบชาร์จเหรอ <laughs> ร่างที่แปดครับผม แม่ถูกใจจริง มันไส้มาถ้าไม่ตายจัดมาเต็มที่บอสเต็มที่ ทีของเองแล้ว <laughs> กำลามาแล้วผมพบ จุ๊บโอ้โหย ปิ้ว งามปั๊บปั๊บ เออเอาเรียบร้อยครับผมโอ้โหบอสมันกัดโหดมากโอเคจบไปในรอบแรกล่างที่แปดครับผม ถือว่าได้เยอะอยู่นะนี่นี่ต้องบอกเวลาพี่ตีบอสพี่ชอบอย่างหนึ่งเมื่อก่อนน่ะมันจะมันจะกั้น damage ไว้เว้ยคือแบบเราต้องตีหลายๆรอบถึงจะได้แต่เดี๋ยวนี้ครับผมเขาปรับแล้วในตรงดวล damage ข้างบนเนี่ยเห็นไหมอ่ามันจะแบบเราทำ damage ในรอบนี้ได้เท่าไหร่นะผมมันจะโอ้โหดูดิให้เก็บ ดี เอ็น เอ เรื่อยๆเลยนะมันแจกเลยนะครับผม ใครอยากเก็บ ดี เอ็น เอ ได้เยอะๆต้องมาตีบอสด้วยนะดูดูดูมันแจกดูมันแจกทุกคนโอ้โหหมดก่อน มาต่อครับผม ไม่รู้จะได้อ่าอนุสาวรีย์หรือเปล่าก็มาช่วยกันตีได้นะผมทุกคนมันคิดเปอร์เซ็นต์จากทั่วโลกที่เล่นเกมเนาะ เออถ้าเปอร์เซ็นต์ damage ถึงมันก็แจกนะผมรูปปั้นทองนั่นเอง เดี๋ยวเราจะเอาเหมือนเดิมครับผมท่าเดิมไปก่อน แล้วยังมีตัวที่ไหวพอไหวอยู่นะผมตอนนี้ไปครับผม แค่ตอนนี้นะแค่ตอนนี้นะที่ยังไหวอยู่ <laughs> รอบต่อไปไม่มีตัวเหลือแล้วครับผม เฮ้ยแต่รอบนี้ก็น่าจะถึงสิบแล้วนะน่าจะได้สองล่างอยู่เดี๋ยวพี่ตีแบบอ่าเป็นเป็นแนวแบบบวกเลยนะเพราะเห็นว่าหลังๆบอสมันเริ่มเป็นสายชาร์จแล้วไม่ใช่กันแล้ว เดี๋ยวเก็บแต้มพอได้แล้วจะบวกเลยครับผม ไม่รู้มันจะกันใส่หรือเปล่านะฮะ พอเวลาเราอยากตีมันอยากกันนะผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นโรคอะไรเหมือนกันฮะ เอ ไอ อ่ะ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมเวลากูอยากตีนี่มึงอยากกันทันทีเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน พอเวลาไม่ตีนี่ชาร์จใหญ่แหม ยิ่งเวลาเราป้องกันนี่มันเอาไปชาร์จใส่เลยครับผม โอ้ย คันหัวเลยต้องบวกแล้วครับผมตีเลย ลองตีตอดไปก่อนครับผมถ้าไม่ตายก็ โอ้โหไม่กันเว้ยโอเคกลับล่างไปดิ ข้ากำลังอยากได้เองล่างสิบพอดีโอเคล่างที่เก้าครับผม มาหก โอ้สี่ครับผมโอ้โหเรียบร้อยไปฮะ ก็เดี๋ยวพี่จะต่อ damage มันไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับผมเพราะว่ายังไงต่อไปก็ถึงร่างที่สิบแล้วตียังไงก็ถึงครับผม ต่อไปเลยครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราเก็บไว้ด้วย ไม่รู้มันจะกันอือหือกันครับผม โอ้ยเต็มหน้าไหมเล่า ปกติมันชาร์จนะเห็นไหมพอเราอยากจะตีเริ่มตีมันเริ่มกันโอ้โหแล้วตีหนึ่ง <laughs> ตีได้น่ารักมากเลยบอส ตีได้น่ารักมากเลยเองเนี่ยให้ค่าเก็บชาร์จต่อใช่ไหมโอ้มันเป็นการโอ้โหเจ็ด ปู้ เอาตีออก อะไรโอ้โหไม่อยากโชว์ได้ไม่ตายเลยบอส มาผมทุกคน นี่เชอรอนเต่าเต่าขนองเต่าฟ้าขนองรู้จักเปล่าฮะมีกาโลดอน เดี๋ยวเองต้องเจอเต่ากระแทก ความจริงเราตีให้มันถึงล่างสิบเลยได้นะ แต่เดี๋ยวจะเก็บไว้ก่อนครับผมเผื่อบอสมันอยากจะทะลึ่งไปชาร์จครับผม <laughs> มันอยากจะหวดเราแบบแรงๆมันอาจจะไปชาร์จ ไม่ชาร์จไม่ชาร์จว่ะ แต่เราชาร์จไว้แล้วครับผม ถ้ามันไม่ตีเราก็ มันไม่ตีจริงด้วยเรารอดครับผม มันน่าจะเอาท่าไม้ตายไปแล้วล่ะ โอ้ กันกันสองโอ้โห ผิดคาดไปหมดเลยครับผมหกละมันมีหกมันมีหก โอ้ยมีหกตบสามอะไรวะบอส เลือดเหลือกระจึงนึงเนี่ยให้เถอะ <laughs> โอ้โหทำไมไม่ให้แล้วมันเก็บหมดเลยเว้ย อะไรครับเนี่ย เราจะเราจะไปถึงร่างสิบเอ็ดได้ไหมแล้วนี่ไงพอตบเผื่อมันก็ไม่กันอะไรว่าอะไรว่าบอสบอสเป็นร่างที่สิบครับผม เอ้ยบอสเจ็ดเขาให้เอาเต็มที่เต็มที่เลยเพื่อนเต็มที่เลยเพื่อน <laughs> นึกว่าจะได้อีกร่าง อ่ะขึ้น พอใจยังเออเออกัดโอ้เรียบร้อยเต่ากระนองบินเลยหงายท้องเลย <laughs> โอเคจบไปในรอบที่สองล่างที่สิบครับผม ขออีกล่างก็ไม่ได้นะบอสนะ เกินครับผมบอสอะเกินทุกวันเนี้ย บอสก็รู้เยอะพอๆกับพวก เอ ไอ ทั่วไปแล้วทุกวันเนี้ย ได้ดิ จริงๆ พี่ขอไว้อีกล่างหนึ่งขอให้ถึงล่างสิบเอ็ดมา หมันไส้บอสครับผมรอบเมื่อกี้หมันไส้แบบส่วนตัวเลยฮะ เดี๋ยวจัดให้อีกรอบปกติพี่จัดแค่ล่างสิบนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวตีซ้ำๆไปกลัวทุกคนจะเบื่อเอาไม่ใช่เลยหรอกจริงๆตีไปได้เรื่อยๆนะถึงอ่าล่างยี่สิบพี่ก็เคยตีไหวนะครับผม เมื่อก่อนยังตีไหวเลยแล้วตัวพี่เริ่มมีละ พี่ต้องปั้นไอ้พวก น้ำมาไว้เยอะๆแล้วนะเนี่ยสัตว์น้ำเนี่ยจะได้แบบเอาไว้หวดบอสใต้น้ำได้บ้างนะครับผม แต่พี่ก็พยายามฟิลกันอยู่นะพยายามแบบค่อยๆทำแต่ทุกคนก็รู้อยู่เกมนี้มันเป็นยังไงเนาะโอเคครับผมไปฮะ ตัวท้ายเนี่ยคือเรามาชนะ damage ตัวเดียวถ้าอ่า ตัวอื่นเนี่ยไม่มีแววจะตีบอสเข้าเลยนะผมถ้าตีก็ต้องใช้แต้มเยอะจริงๆ สอง ปึ๊บมาตอนแรกมันไม่น่าจะตีครับผมน่าจะคุยกันก่อนได้ ก็อย่างที่บอกไปครับผมเกมเนี้ยเวลาฟักไข่ก็หกวันฟิลทีก็โอ้โหโคตรนานฟิลแลบอ่ะมันใช้เวลาทุกอย่างนะผมพี่ไม่เคยปล่อยให้อื้อหือตีแค่หนึ่ง ไอ้บอสมันดูเชิงหรือยังไงวะเนี่ย <laughs> จริงพี่เล่นมาพี่ไม่เคยปล่อยให้กระป๋องว่างนะกระป๋องว่างปุ๊บพี่ปักเลยสี่กระป๋องอ่ะมันมีสี่ช่องอ่ะพี่ปักรัวสี่ช่องเลยนะผมเสียเงินเกี่ยวนิดหน่อยนะแล้วนี่ก็ตอดจังเลยบอสเฮ้ย มาเรามีแต้มแปดแล้วใจเย็นๆครับผมใจเย็นๆตัวนี้ไม่น่าจะตีไหวหรอก เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเชิงบอสก่อนบอสมันจะตบท่าไม่ตายมันเลยไหมหกครับผม โอเคบอสมีหกตอนนี้ บอสมีหกก็ตบมาเฉยเอ๊บ โอ้โหเรียบร้อยครับผม นึกว่าบอสจะเก็บไว้ท่าไม่ตายมา มาบอสแต้มหมดใช่ไหมเราอ่ะอืมเมกาโลดอนเจอเมกาโลดอนครับผมถึงตัวเราดิแต่ตัวเรา level max แล้วนะ ปึ๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยไปดีบอสโอ้ยสะดุ้งมาอีกแยะมันสะดุ้งอีกแยะ มันสะดุ้งอีกแยะ เฮ้ยเราไหวถึงเลเวลสิบสองอยู่ได้เนี่ย ล่อโหย โอ้ยหัวโมงเฉยโอเคครับผม ถือว่าได้เมกาโลดอนชนเมกาโลดอนละ ไอ้บอส ไอ้บอสอยากจะโดนใช่ไหม เอาท่าไม่ตายไปเลยครับผมถึงกันไว้ก็เท่านั้นนะมันตีได้อยู่แล้วเดี๋ยวมันไปกระเด้งล่างมาอีกล่างหนึ่งไง โอ้ หมา งาม เบ๊บเบ๊บโอ้โหบิดด้วยเรียบร้อยครับผม กระเด้งมาอีกแล้ว <laughs> เทคนิคกระเด้งเห็นไหม damage มันมากกว่าเลือดพี่แล้วนะครับผมเมื่อกี้กันไปยังไงก็ถึงกันสี่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับผม เอ๊บปั๊บเรียบร้อยครับผมโอเค โอเคก็จบไปในรอบที่สามล่างที่สิบสองครับผมวู้ฮู้ บอสแม่งเท่ว่ะ เอาละครับผม ก็พอแล้วเนาะมันจะเยอะเกินไปครับผม ใครยังไม่ได้หวดนะหวดด้วยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวพี่บอกอันนี้ก่อนดีกว่า ก่อนจบเดี๋ยวบอกก่อนทุกคนบางคนเห็นถามเรื่อง ดี เอ็น เอ แดงผู้เล่นใหม่เนาะ ดี เอ็น เอ แดงทำได้จาก quest นะผมทุกคนเวลาตีบอสเนี่ยยิ่งจะยิ่งได้เยอะเลยทุกคนเห็นไหมถ้าตีถึงเลเวลสิบจะได้ยี่สิบห้า สองอันเลยนะเว้ยเราเลือกได้นะผมว่าอยากให้มันอ่าเรารับอันไหนเราอยากให้ตัวไหนได้ก่อนเราก็เลือกได้นะผมทุกอันนั้นมันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนั้นเท่านั้นนะผมจะได้แค่สองตัวต่อรอบนะครับผมเนี่ย quest เยอะแยะผมไม่ทำเนาะเป็น quest แยกสำหรับ ดี เอ็น เอ แดงนั่นเองครับผมผู้เล่นใหม่ก็ต้องเก็บจากตรงนี้นะ เก็บกันเยอะๆครับผมตรงตรงนี้ได้เยอะเวลาตีแพ็คอะไรมันก็ได้มันไม่ใช่ได้แต่ตอนตีบอสตีแพ็คอะไรก็ได้ครับผมธรรมดาก็ได้ที่เคยตี Cat of Titan ก็ได้นะจำไม่ได้ได้เท่าไหร่ เนี่ยพอแพ็คอะไรก็มีนะผม เห็นไหมแล้วแต่ตามตามแพ็คที่มันบอกเอ้ยนี่ไง Cat of Titan ได้ทั้งห้าสิบอ่ะ เนี่ยมันมีเยอะแยะครับผมก็ลองหวดกันได้แล้วก็นี่อีกอันหนึ่งครับผมเก็บด้วยครับผมอ่ะมันอาจจะดูน่าเบื่อจริงๆพี่ก็เบื่อนะเวลาต้องมาเก็บเวลามันจะชอบหนีกันเนี่ย <laughs> แต่นิดนิดหน่อยหน่อยผสมน้อยมันก็ได้เต็มครับผม โอเค สำหรับอือหือ ค่อยๆค่อยๆนี่ครับผมลากนิ้วตามมันนะอันนี้พี่ก็คิดว่ายากที่สุดแล้วสำหรับพี่นะ ที่ไม่ชอบไอ้ลูกกลมๆอ่ะบางทีกดไม่ค่อยถูก ปึ๊บ โอเคอันนี้ง่ายอยู่ครับผม อุ้ยอันนี้อืมอืมอืมเออนั่นละอันนี้ต้องใช้สมาธิอยู่เหมือนกัน <laughs> เก็บครับผมมันอาจจะน่าเบื่อหน่อยแต่เก็บนิดๆหน่อยๆมันก็ผสมเล็กผสมน้อยมันก็ได้เยอะนะมันไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ครับผมทุกคน เติบเติบโอเค เอ้ยทุกคนดู ดี เอ็น เอ เห็นไหม ดี เอ็น เอ ม่วงก็ได้เยอะนี่ขนาดตัวไม่ไม่แบบเยอะมากนะผมยังได้สี่ร้อยเลยอ่ะ เอาดิแล้วก็ยังได้ ดี เอ็น เอ แดงด้วยนะผมเห็นไหม มันดีปานไหนครับผมก็คือได้สองต่อเลยว่าง่ายๆแล้วเก็บเล็กผสมน้อยยังไงมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ครับผมทุกคนเนาะก็อาจจะเบื่อๆหน่อยนะผมเวลาเก็บเวลาหนีออกจากกรงอ่ะพี่ก็เป็นครับผม <laughs> ก็โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็ต้องจบไปนะครับผมสำหรับการตีบอสเมกาโลดอนใครอยากได้นะผมอนุสาวรีย์สีทองอย่าลืมเข้ามาช่วยกันตีนะผมมันคิดเปอร์เซ็นต์จากคนเล่นเกมนี้ทั่วโลกนะครับผมเออพี่ก็อยากได้อยู่ปลาทองว่ะอยากได้ปลาทองว่ะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมคลิปนี้ทำแต่เช้าไม่รู้จะได้ลงตอนไหนเน็ตมันไม่มีอย่างที่บอกกันนะ <laughs>